หลายวันก่อนไปกินร้านอาหารสเปนมาใช่ไหม ก็เลยลองสั่ง vinaigrette salad มาลองชิมดู ปรากฏว่ามันอร่อยมาก คือแกฉันเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกินพวกสลัด หรือว่าพวกอาหารฝรั่งอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยถามสามีว่าเอออันน้ำสลัดอันเนี้ยมันเรียกว่าอะไร เขาก็บอกว่ามันคือ vinaigrette dressing salad ก็คือน้ำสลัดแบบใสที่มันมีส่วนผสมของน้ำมันมะกอก แล้วก็เลมอนหรือว่าน้ำส้มสายชูต่างๆอ่ะ ฉันก็เลยไปเปิดหาสูตรในอินเทอร์เน็ต แล้วก็เอามาปรับให้มันเป็นรสชาติตามที่ตัวเองชอบอ่ะ ส่วนผสมขึ้นให้แล้วนะ เผื่อว่าใครที่อยากจะลองเอาไปทำตาม ทีเนี้ยน้ำมันมะกอกตัว extra virgin อ่ะ มันจะค่อนข้างมีความขมนิดนึงนะ ถ้าใครที่แบบไม่ชอบความขมหรือว่าเข้มเกินไปให้ลองเปลี่ยนเป็นน้ำมันมะกอกแบบ light olive oil นะ ตัวเนี้ยมันจะรสชาติอ่อนแล้วก็นุ่มกว่า ทีเนี้ยวันนั้นอ่ะในอย่างในจานอ่ะเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยเขามีกุ้งย่างด้วยอ่ะอยู่บนจานใช่ไหมไม่แน่ใจว่าเขาปรุงรสด้วยอะไรบ้าง แต่ว่าก็พยายามแกะแกะมาแล้วก็เอามาปรับเอา โดยการเอาผงปาปริก้าเกลือแล้วก็ผงกระเทียมอ่ะมาคนๆให้เข้ากันแล้วก็ค่อยเอาไปโรย จากนั้นก็นำไปย่างบนกระทะ ส่วนผักที่เห็นในจานเขาก็มีแค่2-3อย่าง ฉันก็เลยใส่เอาตามที่ฉันชอบอ่ะ ก็มีมะเขือเทศแล้วก็มีผักกาดกับผักสลัดอ๋อแล้วก็เขาก็มีอะโวคาโดด้วยลูกหนึ่ง คือจริงๆ พวกสลัดเนี่ยทำง่ายมากเลยนะ ก็งงตัวเองเหมือนกันว่าทำไมฉันไม่ค่อยชอบกินวะ เดี๋ยวต่อไปจะต้องหาเมนูสลัดมาทำเพิ่มแล้วเพราะรู้สึกว่ามันทำง่ายแล้วก็อร่อย เนี่ยพอหั่นทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอามาจัดจานให้สวยงาม แล้วก็ตกแต่งด้วยกุ้งที่เราย่างไว้เมื่อกี้ สุดท้ายก็ราดด้วยน้ำสลัดที่เราเตรียมไว้ และถ้าหากใครที่ทำแล้วกินไม่หมดก็สามารถเก็บน้ำสลัดเนี้ยไว้ในตู้เย็นได้ 7 วัน น้ำสลัดสูตรเนี้ยเป็นส่วนผสมที่ฉันปรับตามรสชาติที่ฉันชอบนะ ถ้าหากว่าชิมแล้วอยากเพิ่มความเปรี้ยวหรือว่าความเค็มก็ปรุงรสตามที่เราชอบได้เลย นี่เสร็จแล้วจ้า หน้าตาสลัดของฉันเป็นไงล่ะ อร่อยมาก